เป็นไง โอ้โห สุดยอดไหม
สุดยอดจริง
แน่นอนไหม
ๆดูพี่ยาวข้างล่างด้วย อาการมันเป็นยังไง
พี่ยาว น้ำมาไหม
ลงไปไหน
พี่ยาว ยกมือหน่อยดิ เร็ว
ดอกไม้ ธูปเทียนแล้วแต่ท่านจะศรัทธานะครับ เน้นอย่างเดียวถ้าใครทอดพระป่าร้อยยี่สิบบาทเราจะมีลอตเตอรี่ให้หนึ่งใบนะครับ ร้อยยี่สิบรับหกล้านอยู่ด้านนี้เลยจ้ะ โอเคนะครับท่านที่มากันรถพระรถเรือนะครับอย่ามาพระยินดีต้อนรับสาธุชนคนใจบุญกันนะครับ
ไปห้องน้ำก่อนก็ได้ตะวันไปบางเนี้ยห้องน้ำอยู่ฝั่งเนี้ย
ของน้ำรถศรัทธาทำวิหารซ้ายมือเลยนะจ๊ะ
แต่ว่าแวะซื้อหมวก อยากได้หมวก
ของน้ำอยู่ด้านนู้นจ้ะ
เออหมวกไม้ไผ่สานอ่ะ
ด้านนี้ก็จะเป็นปิดทองไหว้พระเติมน้ำมันตะเกียงตักบาตรเติมตังทำบุญโลงศพ ถวายสังฆทานหรือจะร่วมทอดพระป่าเป็นค่ากระแสไฟฟ้ากัน สิบบาทยี่สิบบาททำได้เราก็ไม่แจกลอตเตอรี่ถ้าใครทำร้อยยี่สิบเราจะมีลอตเตอรี่ให้หนึ่งใบนะครับ ทำร้อยยี่สิบรับหกล้านอยู่ร้านนี้เลยจ้ะ หรือจะเข้าไปไหว้พระด้านในวิหารก็ได้นะครับเราก็มีพระศรีอริยเมตไตรพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมท้าวเวสสุวรรณอยู่ในวิหารนะครับ อย่าเชิญได้เลยนะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นปิดทองไหว้พระเติมน้ำมันตะเกียงตักบาตรเติมตังทำบุญลง
ไปไหนกันเนี่ยครับไปไหนกันครับ
มาเป็นหมู่เป็นคณะจะถวายสังฆทานก็เชิญด้านนี้เลยนะครับการทำบุญไม่ได้กะไม่ได้เกณฑ์ ความร่วมมือทั้งคู่นะครับ อาจจะปิดทองไหว้พระเติมน้ำมันตะเกียงตักบาตรเติมตัง
ไปเอาชูชีพ ดาวโดดเลย เออ ไปเลยไปเลย พี่ชาไปใส่ชูชีพดิ ต้องใส่ชูชีพด้วยนะ พี่ลงเลยครับ โอ้ยเอาตัวใหญ่ดิ ไปดิพี่หน่อย ไปสิ เขาเล่นกันอยู่ข้างหลังอะ พี่ต้นเอามาพาลูกไปเล่นดิ เนี่ยบ่อเนี่ย ไอเด็กน้อยไปไหนอะ น็อก ทหารจีนมาไงวะเนี่ย ทหารญี่ปุ่นเหรอ
เฉยๆ กินพร้อมแล้ว
จะเอามันจะจะจับมันได้เหรอ
จับได้ดิ
เอาโซ่ไหม
ไม่
เดี๋ยวไปทางนี้
โอ้ย
พ่อพ่อกินมาเนี่ย พ่ออยู่ไหน
ไม่ต้องไป
<laughs> โมเมนวงแคสแล้วบอกไม่มันต้องวงล็อกคงคุยแล้ว
โอ้แดดร้อนว่ะ
ถ่ายเยอะๆ ถ่ายกินคนเดียว
ไป เดี๋ยวพ่อดูบุหรี่ก่อน
พี่น้อยไปไหนอ่ะ
ทางนี้เมื่อกี้คุณจะไปแต่ทางนู้นอ่ะ
สั่นเบิดแล้วกูเนี่ย อุ้ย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 ชนชนรถไฟมาแล้ว
สนุกสนานร่วมกันครับผมเพื่อเป็นเกียรติให้แก่ทางและเจ้าภาพแล้วกันนะจ๊ะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายวันนี้จ้ะ สวยจริงนะสาวขาวจริงนะน้องแม้มีทองและจะให้เจ้าแต่งกันแล้วมาถึงยามแรงและจะพาน้องแต่งตัวเดินนั่นแล้วก็จริงนะน้องใครมองก็ว่างามสมคิ้วต่อก็ยังเทมทองลมละหางตาไม่คมและเหมือนจะบ้าใจ สวยจริงนะสาวขาวจริงนะน้องแม้มีทองและจะให้เจ้าแต่งกันแล้วมาถึงยามแรงและจะพาน้องแต่งตัวเดิน แล้วก็จริงนะน้องใครมองก็ว่างามสมคิ้วต่อก็ยังแถมคอกลมละหางตาไม่คมและเหมือนจะบ้าใจชาย อยากหัวบ้านอยู่ใส ผู้ใดแล้วเป็นผู้สอนแห่งอยากนอนแล้วก็มีไผกอดสองแขนของอายสิสอนกอดไว้บ่อยไผมาคลอ หอมลายสิแม่นแก้มนางหอมปากว่าสาวยืนหากได้น้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นแล้วก็บ่ได้เกิด
Chcę z tobą być, być, skarbie w każdy dzień. Zobaczyć twój uśmiech, słuchaj, kocham cię. Chcę z tobą być, być, spalić razem się. Nie myśleć dziś, dziś.